สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช้เงินถูก รางวัลกินแบ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้ว ไปกัน อิ่มหนำสำราญใจหรือยังครับ ถ้าท่านใดมีโชคมีลาภก็แจ้งข่าวด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าช่องตัวเลขพารวยหวยเด็ดเนี่ย ไม่ได้ลงข้อมูลเดิมๆซ้ำ ทุกงวดทุกเจ้าหรอกนะครับ เพราะว่าบางทีก็เห็นเลขเด่น น่าสนใจถึงนำมาให้ดูนะครับ บางทีก็ไม่ได้ตามเพราะว่า หลายเจ้าสุดเหลือเกินนะครับ บางทีแอดมินก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ ขอรับรองได้เลยนะครับว่าตัวเลขที่ลงนะครับ แต่ละงวดจะมีตัวเลขเด็ดๆแฝงอยู่ในนั้นแหละครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ของช่องตัวเลขพารวยหวยเด็ดนี่ก็ช่วยกด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิป อื่นๆนะครับ ที่ช่องจะลงนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรู้จักนะครับ เพื่อจะได้ มีโชคมีลาภร่วมกัน หรือไม่ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ คนที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มันก็จะมีตัวเลขที่น่าเล่นไม่น่าเล่นนะครับ บางทีเลข ถ้าไปดูเลขเด่นมากๆมันก็เด่นกันทุกตัวครับ เลขดับเหมือนกันครับ ดูทุกเจ้าก็ มันก็จะดับหมดไม่เหลือให้เล่นเหมือนกันนะครับ ก็ ลองใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเจ้าไหนอยู่เป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้นะครับ จะได้หาให้ท่านผู้ชมดูครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับสำหรับงวดแรกนะครับ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พบกันเช่นเคยครับกับเลขดับ อาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับ ชุดแรกนะครับเป็นเลขดับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมาให้เลขศูนย์ ก็ผ่านนะครับศูนย์ไม่มาสิบหน่วยบนนะครับ งวดนี้ครับหนึ่งกุมภาครับให้เลขดับ หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ คือเลขเก้านะครับ เลขเก้านะครับท่านผู้ชมก็ ใช้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับ ก็คำเตือนนะครับ ไม่มีสูตรใดให้ถูกตลอดนะครับ และก็ไม่มีสูตรใดที่จะให้ผิดตลอดนะครับ ตัวเลขที่ลงไปเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สูตรทุกสูตรมีที่มาที่ไปนะครับอย่างสูตรนี้นะครับ จะไม่ขอทำให้ดูแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังมาดูใหม่อยู่อยากจะให้ทำให้ดูก็ พิมพ์ใต้คลิปมาเลยนะครับว่ามันทำยังไงนะครับก็จะได้ทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเทียบข้ามหนึ่งงวด นะครับถ้าเป็นเลขศูนย์ก็ดับสามเลขหนึ่งดับสี่เลขเก้าดับห้าเลขสามดับหก เลขสี่ดับเจ็ดเลขห้าดับแปดเลขหกดับเก้าเลขเจ็ดดับศูนย์เลขแปดดับหนึ่งเลขเก้าดับสองครับ นี่แหละครับสูตรครับย้ำกันอีกทีนะครับดับสิบหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดับเก้านะครับ มาดูชุดนี้กันอีกครับเป็นเลขติด หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็งวดหนึ่งกุมภานี้ก็ให้ เลขติดร้อยสิบหน่วยบนนะครับก็จะมีสี่ หก เจ็ด เก้านะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ให้หก แปด เก้า หนึ่งนะครับก็ ติด นะครับ ติดหลักสิบนะครับติดหลักสิบคือเลขเก้านะครับงวดนี้ครับ มาแน่หนึ่งตัวครับร้อยสิบหน่วยบนนะครับสี่ หก เจ็ด เก้าครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูสูตรที่สองกันบ้างครับเลขติดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนสูตรที่สองนะครับงวดที่ผ่านมาก็ สูตรนี้ก็เข้านะครับเข้าทั้ง เก้าแล้วก็สามนะครับติดหลักร้อยแล้วก็ติดหลักสิบนะครับ วันนี้ก็ลองตามกันดูครับเลขติดนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสูตรที่สองนะครับให้เลขสาม เลขห้าเลขสองและก็เลขหก มาดูเลขดับนะครับหลักสิบหลักหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะครับ สูตรในระบบอีกสูตรยังไม่ ได้ลงให้ดูนะครับไว้ติดตามดูคลิป ต่อไปนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่คำนวณง่ายๆนะครับเผื่อท่านผู้ชม จะเอาไปคำนวณนะครับหรือบางคนคำนวณก่อนแล้วก็อยากจะดูนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เข้ามาดูได้ครับ สูตรดับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่หนึ่งก็ มีอยู่ว่าใช้ สามนะครับ บวก หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ข้ามหนึ่งงวด นะครับสูตรที่หนึ่งใช้สามบวกหลักร้อย รางวัลที่หนึ่งข้ามหนึ่งงวดนะครับ ถ้าหลักร้อยเป็นศูนย์ก็ดับสองเป็นหนึ่งก็ดับหนึ่งเป็นสองดับศูนย์ เป็นสามดับเก้าเป็นสี่ดับแปดเป็นห้าดับเจ็ด เป็นหกดับหกเป็นเจ็ดดับห้าเป็นแปดดับสี่เป็นเก้าดับสามครับ วันนี้ก็สูตรที่หนึ่งให้เลขดับหลักสิบหลักหน่วยล่าง นะครับให้เลขสามนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เลขหกก็ปรากฏว่าผ่านนะครับวันนี้สิบหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งดับสามนะครับสามไม่มาล่างนะครับ ส่วนสูตรที่สองครับ ก็ใช้สามบวกหลัก สิบ รางวัลที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ใช้หลักร้อย คราวนี้ใช้หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับข้ามหนึ่งงวดเหมือนกันนะครับถ้าหลักสิบเป็นศูนย์ก็ให้ดับห้าเป็นหนึ่งให้ดับสี่ เป็นสองให้ดับสามเป็นสามให้ดับสองเป็นสี่ให้ดับหนึ่งเป็นห้าให้ดับศูนย์เป็นหกให้ดับเก้าเป็นเจ็ดให้ดับแปดเป็นแปดดับเจ็ดเป็นเก้าให้ดับหกครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับสงสัยหรือว่าทำไม่เป็นนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาได้นะครับ งวดถัดไปทางช่องจะทำให้ดูครับต้องขออภัยคนที่เก่งแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอ สมาชิกนะครับคนที่ยังคำนวณไม่เป็นนะครับจะได้มีแนวทาง นะครับไว้เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับจะได้ มีเงินมีทองใช้กันทุกคนนะครับ ก็สูตรที่สองนะครับให้เลขดับหลักสิบหลักหน่วยล่าง คือเลขศูนย์นะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ให้เลขสองนะครับปรากฏว่าของตัวล่างออกหนึ่งห้านะครับก็สองดับจริงๆครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าเลยนะครับสำหรับสูตรสองสูตรนี้ ตัดตัวเลขไปได้ยี่สิบชุดเลยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขดับนะครับของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบหรือ ท่านผู้ชมก็ขอไปครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย ก่อนปิดท้ายครับก่อนปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ อาจารย์โกสัมพีงวดนี้ครับ ตัดสูตรดับ ตรงๆล่างห้าสิบสี่ชุดนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบสี่นี้ให้นะครับ ก็ตัดจากสูตรนะครับจากหลายสูตรที่มีอยู่ในมือนะครับก็ มาฝากแฟนๆนะครับ ได้นำมาฝากแฟนๆช่องตัวเลขพารวยหวยเด็ดนะครับ เลขดับตรงๆล่างห้าสิบสี่ชุดนะครับวันนี้ก็เผยแพร่ให้ดูงวดแรกนะครับ ก็ตัดไปห้าสิบสี่ชุดนะครับก็จะเหลืออยู่อีกสี่สิบหกชุดนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมี ชุดตัวเลขอื่นมาตัดดับก็ตัดออกไปนะครับหรือว่าตัวเลขไหนที่ท่านผู้ชม ยังชอบอยู่นะครับที่ ที่ตัดออกไปแล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำ กลับมาพิจารณาใหม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขที่ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นตัวเลขจากสูตรคำนวณนะครับ ตัดตัดดับตรงๆล่างห้าสิบสี่ชุดนะครับออกไปแล้วเหลือตัวเลขอะไรครับ ตัวเลขที่เหลือนะครับจะอ่านให้ฟังนะครับสองตัวล่างที่ อ่าสองตัวล่างนะครับตัวเลขที่เหลืองวดหนึ่งกุมภานี้ก็จะมีหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง สี่สองหกส แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า และก็ เก้า เก้า ครับ นี่เป็นตัวเลขที่เหลือนะครับ จากตัดเลขดับแล้ว สี่สิบหก ชุดนะครับ ท่านผู้ชมชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมมีตัวเลขในใจอยู่แล้วก็ อย่าทิ้งตัวเลขในใจที่ท่านผู้ชม มีไว้นะครับ ซึ่งตัวเลขที่ตัดให้เป็นเพียงแค่สูตรนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง ท่านผู้ชมทุกคนที่ ดูหรือติดตามรับชมรับฟังอยู่ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ